สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ Galaxy A175G ส่วนลดโปรโมชั่นสูงสุด 1,000 บาท สามารถผ่อนผ่านบัตรประชาชนเพียงใบเดียว ผ่อนต่อเดือน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ345 บาทครับผม สเปค A175G ก็มาพร้อมกับกล้อง 50 ล้านพิกเซล ทำให้ถ่ายรูปสวย ดูสดใสเป็นธรรมชาติ มาพร้อมกับวิดีโอที่มาพร้อมกับกันสั่นให้ครับผม อีกหนึ่งฟีเจอร์จะเป็น Circle to Search Search หาสิ่งที่เราอยากรู้ เพียงแค่เราวงกลมเพียงหน้าจอเราก็สามารถค้นหาได้เลย เป็นผู้ช่วยที่ดีของเราได้ แบบนี้เลย A175G มาพร้อมกับ Gemini Live ที่ทำให้ชีวิตของคุณลูกค้าสะดวกสบายยิ่งขึ้น เพียงอยากรู้อะไร ก็แค่พิมพ์ลงไปเขาก็จะหาให้เราเลย เราสามารถค้นหาสิ่งที่อยากรู้ผ่าน Gemini Live เพียงแค่เราเปิดกล้องขึ้น แล้วเราก็สามารถถามสิ่งที่เราอยากรู้ได้เลย สะดวกสบายมากๆครับ ทางนี้ลูกค้าก็สามารถแลกซื้อ Galaxy Watch และ Galaxy Buds ลดสูงสุด 30% สำหรับ Galaxy Watch สำหรับสายรักสุขภาพ ก็ตรวจการนอนหลับสารอนุมูลอิสระการเต้นของหัวใจ ความเครียดและก็มวลร่างกาย ได้แถมยังเป็นโค้ชออกกำลังกายได้อีกด้วยนะครับ Galaxy Buds ใช้ฟังเพลงดูหนังตัดเสียงรบกวนได้ดียิ่งขึ้นครับผม ลูกค้าสามารถซื้อประกันอุบัติเหตุของ Samsung Care Plus 1 ปีเพียง 763 บาท ประกันจอแตกตกน้ำ รถทับก็ประกันนะครับ ตอนนี้ลูกค้าสามารถผ่อนคู่กับ Samsung Finance ได้ด้วย และเรามีบริการหลังการขายคืออัปเกรดซอฟต์แวร์ให้คุณลูกค้า และย้ายข้อมูลผ่าน Smart Switch ให้คุณลูกค้าด้วยพร้อมแนะนำวิธีการใช้งาน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาสอบถามได้ที่ Samsung อัศวรรณหนองคาย ขอบคุณมากครับ